สาขาวิชาระบบสารสนเทศเอ็นเตอร์ไพรส์ เปิดสอนเกี่ยวกับการพัฒนาระบบขนาดใหญ่ ระบบงานขององค์กร ครอบคลุมกับทุกเรื่องของระบบงานองค์กร การเชื่อมโยงงาน การเรียนจะเน้นด้านการปฏิบัติ สามารถประกอบอาชีพเป็น นักวิเคราะห์ระบบ ผู้ควบคุมแผนงานขององค์กรที่มีระบบ SAP ERP แผนกงาน Enterprise Customer Relationship ผู้ที่จะศึกษาต่อต้องมีคุณสมบัติคือ ชอบงานด้านการบริหาร บัญชี ด้านการเงิน มีความรู้ด้านคณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ